สำหรับผมนะครับเชฟต้น–ธิติฏฐ์ ทัศนาขจรนะครับการแสวงหาวัตถุดิบคุณภาพดีนะครับคือหัวใจหลักของการทำอาหารครับ ผมเดินทางมาที่โกปานเป็นประจำนะครับเพื่อเสาะหาวัตถุดิบของทะเลที่ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะที่นี่นะครับมีกุ้งมังกรเจ็ดสีของภูเก็ตและก็ปลาช่อนทะเลครับซึ่งที่นี่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติครับไม่เร่งรัดการโตครับผมทำให้เนื้อมีคุณภาพที่ดีมากๆครับผม ดอกไม้เหล่านี้นะครับไม่ใช่แค่เพียงแค่สวยงามนะครับยังมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวช่วยเสริมรสชาติของอาหารนะครับให้มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าการทำอาหารที่ดีนะครับต้องเริ่มจากการเคารพวัตถุดิบแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับที่เราพึ่งพาครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราได้กุ้งมังกรเจ็ดสีของภูเก็ตมาแล้วนะครับผมเราก็จะเอามาทำเป็นอาหารนะครับเป็น signature นะครับก็จะมีตัวที่เป็น lobster นะครับของภูเก็ตที่เอามาย่างแล้วผสมกับโชนนะครับซึ่งเป็นพืชผักนะครับของทางใต้นะครับผม และยังเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะครับหรือซอสนะครับที่ inspire มาจากตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่จะทำด้วยสมุนไพรไทยหลายๆชนิดแล้วก็ดอกไม้กินได้ที่มาจากวิภาดาการดอกไม้ที่ภูเก็ตเช่นเดียวกันครับ Sustainable นะครับไม่ใช่เพียงแค่เทรนด์เท่านั้นนะครับแต่คือแนวทางที่ทุกคนต้องเดินร่วมกันนะครับเพื่อสร้างคุณค่าของความยั่งยืนของอาหารในอนาคตครับ